รถเข็นเด็กที่อยากบอกต่อคุณแม่ๆมากที่สุดสำหรับวัยที่กำลังหัดเดิน ฟังก์ชันเยอะแถมปลอดภัยสุดๆ สีสันสดใสมีเสียงดนตรี รถเข็นหัดเดินเด็ก ทู in วัน ฝึกยืน ฝึกเดิน ฝึกทรงตัว ผลักเดินได้ วัสดุโครงสร้างเหล็กหนา ทนทานรับน้ำหนักเด็กได้มากถึง สามสิบ โลเลยนะคะ มีด้ามเข็น ปรับระดับได้ ผนังพิงนุ่ม ล้อพลาสติกยืดหยุ่นสูง ฐานกว้างมากค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ งานดีมากๆ มี stopper สามารถล็อกล้อไม่ให้ล้อหมุนได้ ล้อทรงตัว หก ล้อ ล้อหลังใหญ่นะคะ ตัวเบาะทำจากผ้าที่ระบายอากาศได้ดี และยังมีตัวถาดของเล่นด้วยนะคะ ถอดออกได้ วางชามข้าว สามารถพับเก็บได้ช่วยประหยัดพื้นที่ เมื่อน้องโตขึ้น รถคันนี้นะคะ สามารถปรับเป็นรถผลักเดินได้ ตอนปรับเป็นรถผลักเดิน ล้อหลังสามารถปรับความหนืดได้ด้วยค่ะ สินค้าคุณภาพใช้งานได้ยาวนาน แม่แม่บ้านไหนสนใจรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์มีโปรโมชั่นสุดคุ้มอยู่ด้วยจ้า